สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟซีทางช่อง วันนี้เป็นวันแห่งความโชคดีเหรอเด้อพี่น้อง เช้าของวันสดชื่นเด้อค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใส เอา ไผก็ได้ ยิ้มรับต้อนรับเงินต้อนรับทองเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะ ยิ้มแบบสดชื่น แบบเบิกบาน เฮาบ่ต้องโศกต้องเศร้า ชีวิตนี้เป็นของเราเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอฟซี <coughs> เป็นจังใดมื้อคืนมีผู้ฝันดีบ่ ฝันดีคอมเมนต์มาหาแม่ครัวแหน่เด้อ แม่ครัวฮอดบ่ฝันนอนบ่หลับเมื่อคืนนี่ <coughs> ฮอดบ่ฝันซ้ำดอกแม่ครัว เอา มื้อนี้เป็นวันรัฐบาลไทยแตกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ 3 โมง 40 บ่าย 3 โมง รัฐบาลไทย จะแตกตัวใดเฮาก็บ่รู้คือกัน ต่างคนก็ต่างคิดว่าจะแตกแนวทางเนาะค่ะ ของเจ้าของที่ชอบที่มักเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอให้โชคดีเด้อ สุผู้สุคน ผู้ใดก็ได้ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้มีโชคมีชัย ให้เอฟซีแม่ครัว เดินทางไปไสแคล้วคลาดปลอดภัย ให้มีเงินเต็มกระเป๋าสุผู้สุคน ให้พรแต่เช้าเลยพี่น้อง ให้มีความโชคดี <coughs> เอา มื้อนี้แม่ครัวได้ข่าวดีจากเมืองกรุงเด้อค่ะพี่น้อง คลิปแรกเด้อค่ะ เอา สายด่วนจากเมืองกรุงมาถึงแล้ว เขาเจ้าได้มาตั้งแต่มื้อแนวทางเลขออกเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าได้มามื้อเลขออก ได้ 6 ทุ่มตี 1 ประมาณนี้ล่ะ พอเช้าขึ้นมาแม่ครัวก็รีบจับจองลงคลิปทันที ให้เอฟซีฟ้าวไปหาเด้อค่ะ เดี๋ยวมันจะเบิดแผงก่อน <laughs> เอา บ่ต้องไปเว้าโดน ไปเบิ่งตัวเลขนำกัน <coughs> สายด่วนจากเมืองกรุงเด้อค่ะพี่น้อง ไป แม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน จะเป็นตัวใด มักหรือบ่มัก ชอบหรือบ่ชอบ อ่ะ มาค่ะ มาเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อค่ะ อันนี้สายด่วนๆ เด้อค่ะพี่น้อง สายด่วนๆ มื้อนี้มื้อโชคดีแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สายด่วนๆ จากเมืองกรุง เป็นคลิปแรกเด้อพี่น้อง เอา แนวทาง เม็ดเดียวหางเดียวสำหรับคนทุนน้อยเด้อค่ะ มาด่วนๆ เด้อค่ะพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว สายด่วนจากเมืองกรุงมาแล้วเด้อพี่น้อง เมืองกรุงก็สิเมืองกรุงเทพฯ พุ้นตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางหน่อยตู บนเม็ดเดียวเด้อค่ะ <coughs> บ่มีวิ่งเด้อค่ะพี่น้อง บนเม็ดเดียว อันนี้บ่เกี่ยวกับล่างเด้อ ไม่เกี่ยวกับล่างเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย เอา เม็ดเดียวหางเดียว ตัดเล่นซอยเล่น แขนๆ เด้อพี่น้อง มาด่วนๆ เม็ดเดียวหางเดียว <coughs> ผู้ทุนหน่อย น่าลงทุนมากเด้อค่ะพี่น้อง สายด่วนจากเมืองกรุงเด้อค่ะ ไม่มีตัววิ่ง ไม่มีตัวแล่น จับคู่มาเม็ดเดียวหางเดียว อ้าว ล่างเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้แล้วมื้อตัดสินรัฐบาลไทย ตัดสินมาแน่นอน ไม่ต้องกลับตัว เม็ดเดียวหางเดียว สำหรับบนเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับล่าง น่าสนใจมาก <coughs> มาแล้วค่ะ มาแล้ว 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 เด้อค่ะพี่น้อง <coughs> เอา คือเป็นเสลดติดคอ สายด่วน สายด่วนพี่น้อง สายด่วน สายด่วนจากเมืองกรุงเด้อค่ะพี่น้อง คลิปแรก อันนี้คลิปแรก เพิ่นส่งมาให้แม่ครัวด่วนๆ งวดที่แล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นเข้าอะ งวดที่แรกเข้าล่าง บนเข้าสองตัวเด้อค่ะ เข้าบนเข้าล่าง อ้าว เพิ่นเว้ามา เฮาบ่ได้คุยกันกับเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่สามารถจะออกคลิปกับเฮาได้เนาะค่ะ เอา เฮาพิจารณาเอา สายด่วน สายด่วนจากเมืองกรุง เม็ดเดียวเด้อ 109 เด้อค่ะพี่น้อง เอา คล้ายๆ กัน คล้ายหยังติ คล้ายๆ กับเลขเครื่องที่ลงบ้านแม่ครัวมื้อวานนี่เด้อค่ะพี่น้อง เลขเครื่องลงบ้านแม่ครัวมื้อวาน 309 เด้อค่ะ เอา มื้อนี้มาอีกแล้ว 09 มีให้เห็นอีกแล้วพี่น้อง สายด่วนจากเมืองกรุง เม็ดเดียวหางเดียว 109 เด้อค่ะพี่น้อง 109 ส่วนข้างล่าง 02 50 52 บ่ต้องกลับโตเด้อค่ะ อ้าว สำหรับคนทุนน้อย มักกะจั่งค่อยจัดเด้อพี่น้อง บ่มักกะเบิ่งผ่านไปซะก่อน เพราะว่าเป็นคลิปแรก พิจารณาก่อนลงทุนทุกอย่างเนาะค่ะ เฮาสิเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องพิจารณาซะก่อนว่าจะได้กำไรได้ทุนบ่ ขาดทุนบ่ เอา ขอให้โชคดีเด้อพี่น้อง ขอให้เอฟซีโชคดี ขอให้เอฟซีแม่ครัวมีโชคมีชัย ปีนี้มีโชคลาภ มีเงินทองไหลเข้ากระเป๋าเด้อค่ะ มื้อนี้วันแห่งความโชคดีเด้อค่ะ อ้าว มาแล้วเด้อ สายด่วน ด่วน ด่วน ด่วนพี่น้อง ด่วน ถึงจะด่วนขนาดไหนพี่น้องกะเบิ่งแล้วพิจารณาก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าเป็นคลิปแรก แต่ว่าเพิ่นคุยกับแม่ครัวเพิ่นก็ว่าเข้า แต่ว่าบัดมาฮอดเฮา มันสิเป็นเข้าหรือสิเป็นออก เฮากะไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้ขอให้เอฟซีแม่ครัวเดินทางไปไสแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อย่างไปไสก็ให้ได้แต่เงิน เดินไปไสกับพ้อให้พ้อแต่โชคลาภไหลเข้ามา เงินทองเต็มกระเป๋า สู่คู่สู่คนเด้อค่ะพี่น้อง กราบขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ ทุกหัวใจ ทุกติดตามแม่ครัวนะคะ เอา มักชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ